ถ้า LDL ยิ่งเล็ก ยิ่งเลว ยิ่งไปอุดตัน ยิ่งมีโอกาสที่จะไปเกาะผนังหลอดเลือด LDL ตัวใหญ่เขาจะเป็นเหมือนฟองสบู่ นิ่มๆ ลอยไปลอยมา ไม่ไปเกาะหลอดเลือด ไม่ไปอุดตัน LDL มันจะเลวได้ยังไง อันที่ 1 น้ำตาลในเลือดสูง โอกาสที่ LDL มันจะเล็กและหนาแน่นและเลวเนี่ยสูง อันที่ 2 อินซูลินสูง อันเนี้ยจะทำให้ LDL เรามันเลว อันที่ 3 ค่าน้ำตาลสะสม HbA1c สูงเกิน 6 หรือว่าสูงเกิน 6.5 เวลาที่เราเป็นเบาหวานค่าน้ำตาลสะสมสูงเกิดอะไรขึ้น น้ำตาลมันจะไปเกาะหลอดเลือดแดง น้ำตาลจะไปเกาะฮีโมโกลบินทำให้เกิดภาวะอักเสบทำให้เกิดการเรียงตัวของคอลลาเจนในหลอดเลือดผิดปกติทำให้หลอดเลือดแข็งตัวทำให้ความดันสูง แล้วก็ทำให้ LDL มันเลว มันอักเสบใครที่กินน้ำตาลเยอะไขมันในเลือดก็จะเลวไปด้วย ข้อที่ 5 ก็คือไตรกลีเซอไรด์สูง ข้อที่ 6 คือเรื่องของ HDL ต่ำ ถ้าใครที่ HDL ต่ำให้คุณระวังให้ดีๆเลยว่า LDL ที่มันสูงเนี่ยมักจะไม่ดี เพราะว่าไม่มีตัวมาเก็บขยะ LDL ก็จะหลงเหลือตามหลอดเลือดไปอุดตันได้ ไปทำให้หลอดเลือดอักเสบได้ ข้อที่ 7 และข้อที่ 8 คือเรื่องของขนาด VLDL แล้วก็เรื่องของ LDL size แล้วไปดู playlist ลดไขมันของโอ๊คได้พิมพ์ว่าลดไขมัน